โอ้โหพี่เซมินถือจานนะโอ้โหมีอะไรบ้างมีเกลือ
เกลือกับรสดี
มีรสดีนี่นี่นี่ลูกเล็กๆนี่อะไร
ตะลิงปิงนะคะนี่ตะลิงปิง
ตะลิมปิง วันนี้จะกินคาต้นเลยใช่ไหมนี่นี่นี่ทุกคนเนี่ย
ใช่ นี่
นี่ตะลิมปิงเราออกแล้วนะทุกคนนี่นี่นี่มีนี่อีกนี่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 เริ่มออกแล้วตะลิมปิง
ใช่ เปรี้ยวปากเลยเปรี้ยวปากเลยใครเปรี้ยวปากบ้างใครเปรี้ยวปากบ้าง
เป็นไง มา
นี่นี่นี่
เด็ดคาต้นเลยนะ
เด็ดเลยอันนี้กินได้เลยเนาะ
ได้เลย
นี่โอ้โหหลุดมาแล้วนี่
นี่
แหม
ไม่มีสารเคมีบ้านเรากินได้
ใครง่วงนอนอยู่ตาสว่างเลยตอนเนี้ย
จิ้มเกลือด้วยนี
อร่อยมากเลย
่
นี่
จิ้มเกลือนะเป็นไงครั้งแรก
อร่อย เปรี้ยว อร่อยมากเลย
นี่รสดีนะ
อันนี้รสดีจิ้มกันหน่อย นี่ กินเลย
น้ำลายสอทุกคน เป็นไง
แตกกระจายเลยเมื่อกี้ เปรี้ยวมาก
ฤดูกา ลแรกเนาะนี่
ใช่
ตั้งแต่ปลูกมาประมาณปี2ปีแล้วเนาะ
ใช่
จริงๆปีที่แล้วก็ได้กินแหละแต่ว่าปีที่แล้วไม่ทันได้เก็บ
นี่ ใช่
นะปีนี้ก็เหมือนได้กินครั้งแรก
ปีนี้มาดูโอ้โหโอ้โหหลุดเลย
หลุดเลย เนี่ยอย่างเงี้ยหลุดเลยหลุดง่ายๆเงี้ยฉ่ำ
หลุดเลย
หลุดง่ายๆอย่างเงี้ยฉ่ำนะทุกคน
กะว่าจะเอาปล่อยไว้ที่ต้นอยู่นะเนี่ยหลุดมาก่อน
งั้นก็ต้องกินโชว์แล้วนี่จิ้มอะไรนี่จิ้มเกลือ
กินเลย นี่ จิ้มเกลือ
นี่
ดูสิดูสิ ใครชอบกินมั่ง
มีใครชอบกินตะลิมปิง นะอย่างพี่เซนมินบ้างครับเป็นไงมันเปรี้ยวอร่อยเนาะไม่เปรี้ยวเหมือนมะดันนะ
มันเปรี้ยวอร่อย ใช่
มะดันมันจะเปรี้ยวเข็ดฟันอันนี้มันจะเปรี้ยวหวานเนาะ
ใช่
เปรี้ยวอมหวานอร่อยนะอันเนี้ย
ไม่เหมือนมะยมนะ
ไม่เหมือนมะยมไม่เหมือนมะดัน
ใช่ มะยมก็เปรี้ยวเลย อันนี้กินได้อร่อย
ใช่
อ๋อ สุดยอดเลย
นี่
ใครชอบกินของเปรี้ยวๆอย่างนี้นะ ต้องเจอตะลิงปิงนี่เลยอร่อยถูกใจแน่นอน
แล้วใครนะใครรู้จักตะลิมปิงนะคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยใครไม่รู้จักตะลิมปิงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อย
ใช่ ใช่
ที่ไหนเรียกตะลิมปิงแบบไหนอย่างไร
ใช่
คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะแต่ละพื้นที่แต่ละพื้นถิ่นอาจจะเรียกไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
แล้วใครเพิ่
คอมเมนต์มาบอกด้วย
งรู้จักตะลิมปิงครั้งแรกก็ทักบอกกันหน่อยนะเผื่อมีเยอะๆนะเผื่อเราได้เยอะๆนะเราจะอาจจะแพ็คส่งไปให้ลองชิมกันดูนะ
ใช่ กินแล้วหยุดไม่ได้อร่อย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย